สวัสดีครับ สอนการใช้งานเบื้องต้นนะฮะ ตัวนี้เป็นกล้อง compact นะฮะ เป็น Minolta นะครับ af หนึ่งศูนย์หนึ่ง R นะ ก็เป็น auto focus นะครับ ก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะฮะ ใช้งานง่ายนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็แค่ใส่ฟิล์มนะฮะ เล็งตรงนี้แล้วก็กดถ่าย โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีเปิดเลนส์ก็เลื่อนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราแบบไม่ได้ใช้อย่างเงี้ย ก็ปิด หน้ากล้อง แต่ถ้าเกิดต้องการใช้ก็เปิดนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีโหมดนะครับ โหมดแฟลชนะ ก็จะเป็น auto นะครับ แล้วก็เป็นปิดแฟลชนะครับ แล้วก็เปิดแฟลชวิธีการใช้ สองอันเนี้ยต้องกดค้างนะครับ ต้องเลื่อนไป คือกล้องเนี่ยมันเป็น auto อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราขี้เกียจปรับไปปรับมาอย่างเงี้ยเราก็ตั้งเป็น auto นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้นะ ถ้าสมมติว่าแบบในที่แสงน้อยอะ แฟลชมันก็จะยิงอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดตั้งเป็น auto นะ สมมติว่าเราอยู่ที่แสงน้อยนะ แล้วไม่ต้องการแฟลชเราก็เลื่อนตรงนี้นะครับ กดดันค้างไว้นะ ไปที่ปิดแฟลชนะครับ แล้วก็กดชัตเตอร์นะฮะ แฟลชมันก็จะไม่ออกนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเราอยู่แบบที่แสงค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ แล้วเราแบบอยากเปิดแฟลชเนี้ย เราก็ดันไปที่รูปแฟลชนะครับ แต่หลักๆนะครับก็คือกล้องมันก็จะทำงาน auto อยู่แล้วนะครับ ถ้าในที่แสงน้อยเนี่ยแฟลชมันก็จะยิงให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าในที่แสงพอดี หรือว่าแสงมากๆอย่างเงี้ยกล้องมันก็คำนวณวัดแสงให้เราเสร็จสรรพนะครับ ก็ค่อนข้างง่ายพอสมควรนะ ใส่ถ่านนะครับกล้องตัวนี้ต้องใส่ถ่านทุกครั้งนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้อง auto เนาะ ปิดหน้ากล้องนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านตรงนี้ ด้านล่างนะครับ ถ่านที่ใช้ก็จะเป็น สอง เอ นะครับ สองก้อน ผมแนะนำให้ใช้ถ่านดีๆนะครับ อันนี้เป็นถ่านแบบ ทั่วไปนะ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ก็ใส่ให้มันตรงขั้วแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขั้วบอกนะครับ ว่าบวกลบนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ให้มันตรงนะครับ แค่นั้น แล้วก็ปิด นี้นะครับ เลื่อนเปิดอย่างนี้ ปิดก็ แบบนี้นะฮะ โอเค ถัดมาตรงนี้ เป็นตัวตั้งวันที่นะ ก็จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ ปิดไว้ก็ได้นะ ถ้าเกิดจะตั้งก็กดเซตกดอะไรตรงนี้นะครับสาม สามปุ่มนี้นะ เดี๋ยวใส่ฟิล์มนะครับ ก่อนที่จะใส่ฟิล์มทุกครั้งนะครับ หรือว่าจะเปิดห้อง ฟิล์มเนี่ย หรือว่าเปิดฝาหลังเนี่ย เราควรจะปิดหน้ากล้องแบบนี้ก่อนนะครับ นี่ปิดให้เป็นแบบนี้นะ เปิดห้องฟิล์มตรงนี้ ปึ๊บ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ใส่ฟิล์มก็ไม่ยากนะครับ อันนี้เป็นฟิล์มนะ เออ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับของกล้อง compact นะครับ ทั่วไปนะ ที่เป็น auto นะครับ สังเกตตัวฟิล์มนะครับ ฟิล์มที่ใส่เนี่ย มันเป็นตัวนี้มันเป็นฟิล์มหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ หรือว่าสามสิบห้ามิลนะ ก็สังเกตดูตรงขั้วตรงนี้นะครับ มันจะมีขั้วตรงนี้นะ แต่ถ้าสมมุติว่า ฟิล์มขาวดำหรือว่าฟิล์มแบบที่เขาโหลดเองเงี้ย เออที่มันไม่มีแบบขายตามท้องตลาดไม่ไม่ใช่แบบเป็นมาตรฐานอ่ะ มันจะไม่มีตรงนี้นะครับมันจะไม่มีขั้วตรงนี้นะ เนี่ยขั้วเงินเงินเนี่ย มันจะไม่สามารถใส่กับพวก compact ที่เป็น auto แบบนี้ได้นะครับเพราะว่าตัวกล้อง compact เนี่ยขั้วด้านในตรงเนี้ยเงินเงินตรงนี้นะครับ มันจะรับกับขั้วตรงนี้เงินเงินเนี่ย แล้วกล้อง compact เนี่ยมันก็จะคำนวณนะครับว่าเออไอตัวเนี้ยมันคือโค้ดอะไรนะครับ อ่ามันก็จะรู้นะครับว่าเราใส่ฟิล์ม ไอ เอส โอ สี่ร้อย นะครับประมาณนี้นะ พูดคร่าวๆนะครับต้องระวังให้ดีนะครับสังเกตให้ดีนะครับตอนจะใส่ฟิล์มพวกกล้อง compact นะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกกล้อง เอส แอล อาร์ หรือว่ากล้อง manual ที่สามารถตั้ง ไอ เอส โอ เองได้อะอันนั้นใส่ได้ต่อให้ไม่มีอันนี้ก็ใส่ได้นะครับเพราะว่ามันตั้ง เป็น manual นะครับแต่ตัวนี้เป็น auto นะครับก็ต้องใส่ให้ถูกนะครับอ่าโอเค ใส่ฟิล์มก็ใส่เข้าไป ดึงหางฟิล์มมาฝั่งนี้นะครับ แบบนี้ง่ายๆแบบนี้นะครับ อ่ะ ใส่ไปเยอะๆหน่อยก็ได้นะโอเค แล้วก็ดูนะครับว่าหนามเตยเนี่ยมันเข้าร่องฟิล์มหรือยังนะครับพอมันเข้าปุ๊บปิดฝานะฮะปุ๊บเปิดหน้ากล้องนะครับปุ๊บกดหนึ่งทีปุ๊บ โอ้แฟลชนะฮะ โอเคเมื่อกี้แฟลชออกนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูตรงนี้ ตรงนี้คือตัวนับฟิล์มนะฮะ ข้างบนนี้นะ ก็กดให้มันเป็นเลขหนึ่งนะครับ นี่ อ่ะ เนี่ยเลขหนึ่งนะฮะคือภาพที่หนึ่งนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวนี้มาทดสอบแฟลชนะฮะ ก็เมื่อกี้ผมใส่ฟิล์ม ไอ เอส โอ สี่ร้อย เข้าไปนะครับอ่ะกล้องมันก็จะเริ่มทำงานนะครับอันนี้ผมตั้งเป็น auto นะเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ในห้องก็ค่อนข้างมืดพอสมควรนะครับจะกดให้ดูนะครับเดี๋ยวแฟลชมันจะยิงออกมานะอันนี้คือไฟแจ้งเตือนนะครับว่าแฟลชจะออกนะครับปึ๊บ ทุกครั้งนะครับที่เราจะใช้แฟลชเนี่ยเราต้องรอไฟตรงนี้ขึ้นก่อนนะครับเนี่ยไฟตรงเนี้ยตรงนี้นะครับจะยิงแฟลชให้ดูนะครับเดี๋ยวจะยิงใส่กำแพงนะ เดี๋ยวคอยดูนะครับกดไปครึ่งนึงนะครับไฟมันก็จะดับเข้าไปนะครับปึ๊บ เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวยิงให้ดูอีกทีนะฮะพอกดปุ๊บไฟมันก็จะดับนะครับแล้วก็รอไฟตรงนี้มันขึ้นก่อนนะฮะ อ่า ประมาณสิบวิสิบห้าวินะ อ่าดูตรงมือนะครับ อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วก็รอไฟนะครับถ้าถ่านมันแบบว่าดีๆกว่านี้นะไฟมันจะชาร์จไวกว่านี้มากนะครับพอไฟมันชาร์จเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะลองปิดแฟลชนะ ปิดแฟลชตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปอย่างนี้นะเดี๋ยวคอยดูนะครับแฟลชมันจะไม่ออกนะนี่เห็นปะแฟลชมันก็จะไม่ยิงนะครับก็ประมาณนี้ไม่ยากนะครับ เนี่ยเราสามารถกดได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็มีหน้าที่เล็งตรงนี้นะครับแล้วก็กดชัตเตอร์นะครับ ง่ายมากนะครับตัวนี้โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกอฟิล์มกลับนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราถ่ายครบ สามสิบหกรูปเนี่ยหรือว่าหมดม้วนนะครับกล้องมันก็จะกอฟิล์มกลับให้เราเองนะครับเราไม่ต้อง กังวลอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราแบบถ่ายไปสักครึ่งม้วนอย่างเงี้ยแล้วเราอยากกอกลับเองเนี่ยเราก็ปิดหน้ากล้องนะครับ ปิดหน้ากล้องแบบนี้ แล้วก็กดด้านล่างนี้นะฮะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวมีปุ่มสำหรับกอกลับนะครับ เลื่อนนะครับ นี่ เลื่อนแบบนี้นะครับ กล้องมันก็จะกล้องมันก็จะกอกลับให้เรานะครับ นี่เห็นปะ ลองสังเกตตัวนับฟิล์มนะครับ อ่า เรียบร้อยแค่นี้เอง เสร็จแล้วก็ เปิดห้องฟิล์ม นี่ ฟิล์มมันก็จะเข้าไปอยู่ด้านในกระในเนี่ยฮะ เสร็จแล้วก็เอาฟิล์มออกมา ปิดกล้องให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ฟิล์มนี้ก็เอาไปให้ที่ร้านล้างสแกนนะครับ เออแล้วก็พูดเป็นความรู้นะครับสำหรับมือใหม่นะ ถ้าสมมุติว่าเรากำลังถ่ายอยู่เนี่ยหรือว่ามีฟิล์มอยู่ด้านในกล้องเนี่ยเราไม่ควรจะเปิด ห้องฟิล์มนะครับหรือว่าฝาหลังนะครับอ่าเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดฝาหลังขณะที่มีฟิล์มเนี่ย มันก็จะทำให้ ฟิล์มโดนแสงนะครับแล้วก็อาจจะเสียได้นะฮะอ่าฟิล์มตัวนั้นก็อาจจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคฮะวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับมีอะไรก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก็ได้นะครับแล้วก็ใครสนใจกล้องฟิล์มก็เข้าไปดูใน IG ได้นะครับใน IG ก็จะมีกล้องฟิล์มแล้วก็คลิปสอนด้วยนะครับ ใครมีอะไรปรึกษาเนี่ยก็เข้ามาทักใน IG ได้เลยนะครับ โอเคฮะขอบคุณครับ